ฝ่ายสหัสเดชะได้ยินคำดูถูกก็ยิ่งเดือดดาลกระทืบเท้าด่าหนุมานกลับว่า ใช้มารยาเล่ห์กล โกหกหลอกลวงเสียทีที่เป็นชายส่วนหนุมานก็โต้ว่า อันธรรมดาสงครามนั้นจะหาความสัตย์ที่ไหนได้ ใครมีอุบายเล่ห์กลก็นำมาใช้เพื่อให้ได้ชัยชนะทั้งสิ้น สวัสดีครับวันนี้ เราจะมาเล่าเรื่องของยักษ์ สหัสเดชะคือใคร และยักษ์คู่บ้านคู่เมืองของเรา ที่ยืนคู่กันอยู่สองตนคือใครบ้างทราบไหมครับ ตนสีเขียวๆนี้คือทศกัณฐ์ ส่วนตนสีขาวๆหน้าขาวๆนั่นคือสหัสเดชะ แล้วทำไมสองตนนี้ยืนคู่กัน ที่วัดแจ้งหรือที่เรารู้จักคำคำนี้มาแต่โบราณว่ายักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ ซึ่งวัดแจ้งคือวัดอรุณ หรือวัดอรุณราชวราราม ซึ่งมีตำนานยักษ์วัดแจ้งสู้กับยักษ์วัดโพจึงเกิดท่าเตียน แล้วยักษ์สหัสเดชะคือใครล่ะ มีที่มายังไงมาฟังประวัติย่อๆโดยสังเขปกันครับ สหัสเดชะแปลว่ามีกำลังนับพัน คือตัวละครในวรรณกรรมรามายณะ หรือรามเกียรติ์นั่นเอง ซึ่งเป็นตัวละครในการแสดงโขนของไทยเราด้วย ซึ่งโขนเป็นนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทย มีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ตามหลักฐานจดหมายเหตุของลาลูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศส สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ได้กล่าวถึงการเล่นโขนว่าเป็นการเต้นออกท่าทางเข้ากับเสียงซอและเครื่องดนตรีอื่นๆ ผู้เต้นสวมหน้ากากและถืออาวุธด้วย ท้าวสหัสเดชะเป็นพญารากษส อสูรยักษ์ผิวกายสีขาวเป็นเจ้าแห่งเมืองปางตาล มีพันหน้า2,000 มือ ร่างกายสูงใหญ่ดังเขาอัสกัณภูเขาในบทละครเรื่องรามเกียรติ์เป็นหนึ่งในเจ็ดของภูเขาสันตบริภัณฑ์ ที่ล้อมรอบเขาพระสุเมน ส่วนสันตบริภัณฑ์คืออะไร ก็คือภูเขาที่ล้อมเป็นวงกลม รอบเขาพระสุเมน เป็นชั้นๆรวม7ชั้น สูงลดหลั่นกันลงมาตามลำดับ ชื่อภูเขาชั้นในสุดจากเขาพระสุเมนออกมาก็คือ ยุคนธร อิสินธร กาลวิกหรือกรวิก สุทัศนา เนมินทร วินตกะ และอัศกัน ระหว่างภูเขาแต่ละชั้นมีทะเลสีทันดรขั้น สหัสเดชะอสูรยักษ์ตนนี้มีกระบองวิเศษ ที่พระพรหมประทานให้มา มีฤทธิ์คือต้นชี้ตายปลายชี้เป็น และได้รับพรเมื่อข้าศึกหรือศัตรูเห็น จะหนีหายไปด้วยความกลัว คือไม่ทันต้องสู้ แค่เห็นหน้าก็เกิดความครั่นครามเผ่นหนีไปก่อน ท้าวสหัสเดชะท่านเป็นหนึ่งในยักษ์ทวารบาลสองตน ที่ยืนเฝ้าประตูทางเข้าพระอุโบสถวัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และวัดอรุณ คู่กับทศกัณฐ์ เพราะถือว่าเป็นพญายักษ์ที่มีฤทธานุภาพมากดุจเดียวกับทศกัณฐ์ สหัสเดชะมีหน้าเป็นยักษ์สีขาวทำเป็นหน้า4ชั้นหรือ5ชั้น ชั้นแรกเป็นหน้าปกติ ชั้นที่2 3 และ 4ทำเป็นหน้าเล็ก4หน้า ชั้นบนสุดทำเป็น2แบบ แบบหน้ายักษ์และแบบหน้าพรหม ปากสะแยะตาโพรงสวมมงกุฎชัย พญาอสูรยักษ์สหัสเดชะคือพญายักษ์ผู้น่าเกรงขามอันดับต้นๆของเรื่องรามเกียรติ์ ทศกัณฐ์เป็นสหายสนิทกับมูลพรหม ซึ่งเป็นน้องชายของสหัสเดชะ จึงนับได้ว่าสหัสเดชะมีอาวุโสสูงกว่า นอกจากนี้ยังว่ากันว่ามีฤทธิเดชทัดเทียมหรืออาจเหนือกว่าทศกัณฐ์ด้วยซ้ำในบางประการ ข้าพเจ้าขอเล่าย่อๆแบบย่อที่สุดในวรรคนี้ ในศึกมูลพรหมเมื่อพญามูลพรหมรู้ว่าทศกัณฐ์เพื่อนซี้ของตนกำลังรบกับพระรามอยู่ จึงคิดจะช่วยโดยชวนสหัสเดชะพี่ชายของตนไปออกรบด้วยกัน ภายหลังด้วยความชะล่าใจของตน จึงถูกหนุมานใช้กลอุบายแปลงเป็นลิงน้อยหลอกเอากระบองวิเศษมาหักทิ้ง และฆ่าสหัสเดชะตายในที่สุด ต่อไปนี้เป็นตอนยาวตอนหนึ่งในศึกมูลพรหม ท้าวสหัสเดชะนี้มาเกี่ยวข้องกับศึกพระรามทศกัณฐ์ได้อย่างไร ทศกัณฐ์จึงได้ชวนมูลพรหมออกมาช่วยรบมาตนเดียวไม่พอและมูลพรหมยังได้ชักชวนท้าวสหัสเดชะพี่ชายไปช่วยอีกแรงหนึ่ง ในครั้งนั้นพิเภกได้ทูลถามพระรามว่า ทั้งมูลพรหมและสหัสเดชะต่างเป็นยักษ์ที่มีฤทธานุภาพมาก หนุมานคงสู้ไม่ไหว ขอให้พระรามออกไปรบเอง เมื่อพระรามพระลักษณ์คุมทัพออกไปรบ ปรากฏว่าด้วยพรของพระพรหมที่ว่าหากท้าวสหัสเดชะเข้าต่อสู้กับศัตรูใด แค่เห็นหน้าก็ให้ศัตรูนั้นเกิดความเกรงกลัว ด้วยเหตุนี้ พอไพร่พลลิงเห็นท้าวสหัสเดชะเท่านั้นก็หนีหายไปหมด พระรามจึงให้พระลักษณ์สุครีพหนุมานและ18มงกุฎไปตามไพร่พลลิงกลับมา ส่วนท้าวสหัสเดชะเมื่อเห็นเพียงพระรามและพิเภกก็คิดว่าศัตรูมีเพียงแค่นี้ ทำไมทศกัณฐ์จึงกริ่งเกรงคิดว่าเป็นศึกใหญ่ จนต้องให้ตนมาปราบ ก็เลยกลับกรุงลงกาไป เหลือเพียงมูลพรำ ต่อมา มูลพรำถูกศรพรายวาดของพระลักษณ์ตายไป ท้าวสหัสเดชะทั้งเสียใจและเจ็บใจ จึงยกทัพมาแก้แค้น พิเภกในฐานะกุนซือ ก็รู้ว่าทะลบกันซึ่งซึ่งหน้าคงแพ้แน่นอน เพราะแค่กระบองวิเศษต้นชี้ตายปลายชี้เป็นก็สามารถชี้ทหารพระรามให้ตายหมดได้แล้ว จึงขอให้หนุมานไปหาวิธีเอากระบองดังกล่าวมาให้ได้ หนุมานได้ทำอุบายแปลงกายเป็นลิงเผือกตัวน้อยชื่อสังควานร ไปคอยทับเท้าสหัสเดชะ ครั้นเห็นทัพพญายักษ์ผ่านมา ก็รีบวิ่งไปตัดหน้า ทำให้ท้าวสหัสเดชะโกรธมาก ให้จับตัวลิงน้อยมาสอบถาม ได้ความว่า เป็นข้ารับใช้พญาพาลีเจ้าเมืองขีดขิน ซึ่งถูกพระรามฆ่าตาย ตัวลิงน้อยถูกจับมารับใช้ข่มเหง มันคับแค้นใจยิ่งนักจึงได้หนีมา ครั้นเห็นทัพของท่านท้าวผ่านมา คิดว่าเป็นพวกที่ตามมาจับตน จึงวิ่งหนีออกไปจนตัดหน้าทัพ หนุมานแปลงเล่าไปด่าฟังพระรามไป ขณะเดียวกันก็สรรเสริญเยินยอพญายักษ์ไปด้วย ท้าวสหัสเดชะฟังแล้วรู้สึกปลาบปลื้มหลงเชื่อไปกว่าครึ่ง และคงคิดว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตร จึงให้ลิงน้อยนั่งหน้ารถไปด้วย นั่งไปนั่งมา ลิงน้อยกลับไปขอนั่งหลังรถแทน บอกว่ากลัวถูกลุกหลงระหว่างรบกัน ครั้นนั่งหลังรถเดินทับไปไม่เท่าไหร่ทำทีเศร้าส้อยร้องไห้สะอึกสะอื้น พอถูกถามก็อ้อนว่าถ้าพระรามพระลักษณ์ตายได้นั้น ตนคงดีใจ แต่จะพาพี่น้องของตนมาตายด้วยอีกนี่สิ ตนเสียใจยิ่งนักเท้าเธอฟังแล้วก็ใจอ่อน สั่งทหารของตน ว่าก่อนโจมตีเหล่าวานรให้ถามก่อนว่าเป็นญาติกับสังควานรลิงน้อยของตนหรือไม่ ถ้าใช่ก็ให้เพียงจับมาอย่าฆ่าทิ้ง เพราะตนจะเลี้ยงดูลิงพวกนี้เอง หนุมานแปลงเห็นท้าวสหัสเดชะตายใจก็หลงเชื่อ ก็ยิ่งยอพระเกียรติต่างๆนานา แล้วว่าการศึกครั้งเนี้ย ตนขอสู้ตายถวายชีวิตแก่สหัสเดชะ พญายักษ์ฟังแล้วก็ยิ่งเอ็นดูลิงเผือกน้อยยิ่งนัก หนุมานแปลงได้ที จึงว่าพระหัตถ์ทั้ง2,000ของพระองค์ล้วนมีอาวุธครบครันไว้ต่อสู้ แต่ข้าน้อยไม่มีอาวุธใดๆเลย จะเอาอาวุธอะไรไปต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านได้ล่ะ ราชาปางตาลหลงลมปากลิงน้อย จึงยื่นกระบองวิเศษให้ พร้อมบอกวิธีใช้ ว่ากระบองเพชรนี้เป็นอาวุธคู่ใจตน สามารถใช้ต้นกระบองชี้ไปที่ศัตรูก็จะตาย แต่หากใช้ปลายกระบองชี้ศพใด ร่างนั้นก็จะฟื้นดังเดิม พอหนุมานแปลงได้กระบองวิเศษมา ก็ร่ายมนต์บันดาลให้ร่างตนใหญ่เท่าเทียมพระพรหม สำแดงเดชมีสี่หน้าแปดมือ ใช้เท้าถีบสหัสเดชะจนตกจากราชรถ แล้วก็ทืบราชรถจนราชรถแหลกยับเยิน เหล่าสนมนางในทั้ง500ที่สหัสเดชะพามา ร้องวีดว้ายวิ่งหนีกันอุตลุด ครั้นท้าวสหัสเดชะทรงกายลุกขึ้นได้ ก็ทั้งตกใจและโกรธเป็นอย่างมาก ที่เสียรู้แก่หนุมาน ทั้งยังห่วงเหล่าสนมนมนางที่กำลังเสียขวัญ มือทั้งสองพันจึงคว้านางใน ควานหาอาวุธต่อสู้ให้วุ่นวายไปหมด หนุมานได้ทีตบมือเยาะเย้ยทำนองว่าเป็นจอมมารมีตั้งพันหน้า2,000 มือ รอบกายเสียเปล่า แต่โดนทศกัณฐ์หลอกใช้ วันนี้ตนจะมาเอาชีวิตสหัสเดชะให้ได้ ฝ่ายสหัสเดชะได้ยินคำดูถูกก็ยิ่งเดือดดาล กระทืบเท้าด่าหนุมานกลับว่า ใช้มารยาเล่ห์กล โกหกหลอกลวง เสียทีที่เป็นชาย ส่วนหนุมานก็โต้ว่า อันธรรมดาสงครามนั้นจะหาความสัตย์ที่ไหนได้ ใครมีอุบายเล่ห์กลก็นำมาใช้ เพื่อให้ได้ชัยชนะทั้งสิ้น ว่าแล้วก็หักกระบองวิเศษเป็นสองท่อนโยนไปต่อหน้าจอมอสูร ท้าวสหัสเดชะแค้นใจนัก จึงสั่งทหารยกทัพเข้าโจมตีหนุมานทันที แต่ก็สู้หนุมานไม่ได้ ในที่สุดสหัสเดชะก็ถูกหนุมานเสกหางให้ยาว แล้วพันรอบกายพญาอสูรอย่างหนาแน่น แล้วจับไปถวายพระราม ราชาเมืองปางตาล นอกจากจะรบแพ้แล้ว ยังถูกจับตัวไปให้ไพร่พลลิง ฝั่งพระรามเยาะเย้ย ท่านท้าวได้แต่เจ็บใจ น้ำตาไหลด้วยความอัปยศ และสุดท้ายก็ถูกหนุมานใช้ตรีเพชรฟันคอขาดกระเด็น ตายไปในที่สุด หลายคนคงรู้สึกสงสารท่านท้าวสหัสเดชะผู้พ่ายแพ้ และคงอดคิดไม่ได้ว่าทำไมท้าวสหัสเดชะผู้มีถึงพันหน้า2,000 กร ถึงได้ยอมหลงเชื่อลิงน้อยได้ง่ายดายนัก อาจจะเพราะว่าท่านเป็นพญายักษ์ที่มีฤทธิ์เดชมาก ไม่เคยมีใครกล้าใช้เล่ห์กลหลอกลวงมาก่อน ออกรบด้วยความประมาทหมิ่นแคลนศัตรูและชะล่าใจ มีอารมณ์บันเทิง พานางสนมกำนันติดรถศึกไปด้วย อีกทั้งหนุมานที่แปลงเป็นลิงเผือกน้อย คงมีหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู และยังมีวาทศิลป์เป็นเลิศ ทำตัวเหมือนสัตว์เลี้ยงตัวน้อยมาขอพึ่งพิง ทำให้พญาอสูรอดเมตตาสงสารไม่ได้ และการที่ให้ใช้อาวุธคู่ใจ ก็คงเพราะเห็นว่าใช้ป้องกันตัวและช่วยฆ่าศัตรูได้ง่ายกว่าอาวุธชนิดอื่น จึงไม่ได้เฉลียวใจว่าเป็นกลอุบาย กว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้ว แต่อย่างที่หนุมานว่าก็จริง ในศึกสงครามล้วนเต็มไปด้วยกลศึก เมื่อรู้ว่ารบซึ่งซึ่งหน้ายากที่จะสู้ได้ ก็ต้องหาวิธีเอาชนะด้วยเล่ห์กลต่างๆ โดยความย่ามใจมองข้ามกลศึก ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคู่ต่อสู้นี้เอง จึงเป็นเหตุแห่งหายนะของพญายักษ์ในที่สุด และนี่ก็คือจุดจบของท่านท้าวสหัสเดชะนะครับ ก็ขอจบเรื่องเล่าเกี่ยวกับสหัสเดชะไว้เพียงเท่านี้นะครับ สืบสานวรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์